สวัสดีครับ ผมครูโบ้นะครับ ไม้เด็ดยอดมวยวันนี้นำเสนอบูรพาไม่แพ้ ฉัตรชัยน้อย การ์เด้นซีวิวหรือฉัตรชัยน้อยศิษย์เบญจมะ ไม้เด็ดอาวุธมวยไทยที่ฉัตรชัยน้อยชอบใช้ก็คือการเตะนะครับ โดยเฉพาะแข้งซ้ายและแข้งขวา ฉัตรชัยน้อยนั้นเป็นมวยถนัดขวาแต่สามารถยืนได้ทั้งสองเหลี่ยม เหลี่ยมซ้ายและเหลี่ยมขวา การยืนมวยได้สองเหลี่ยมนั้นจะได้เปรียบคู่ต่อสู้ทำให้คู่ต่อสู้นั้นคาดเดาทิศทางในการเตะได้ยาก สังเกตดูดีๆนะครับในการออกแข้งซ้ายและแข้งขวาของฉัตรชัยน้อยในแต่ละครั้งนั้นเป็นการออกแข้งที่รวดเร็วและแม่นยำ ถ้าคู่ต่อสู้นั้นจับทางอาวุธโดยการเตะแข้งขวาของฉัตรชัยน้อยได้ ฉัตรชัยน้อยจะเปลี่ยนมาใช้เหลี่ยมซ้ายเพื่อจะเตะแข้งซ้ายแทน พอเตะแข้งซ้ายมากๆ คู่ต่อสู้ก็เริ่มจับทางแข้งซ้ายได้ ฉัตรชัยน้อยก็จะเปลี่ยนกลับมาใช้เหลี่ยมขวาอีกครั้ง ในการกลับมาใช้เหลี่ยมขวาครั้งนี้ ฉัตรชัยน้อยไม่ได้เตะแข้งขวาเหมือนเดิม แต่ฉัตรชัยน้อยเตะ